สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Momentum Talk ตอนที่ 10 นะครับ ตอนนี้ก็ จะเป็นเนื้อหาของสายที่ถนัดเรื่อง Divergence บ้างนะ ก็จะมีประเด็นเพิ่มว่า Divergence ที่เห็นเนี่ย จริงๆมันมีแนวคิดว่า มีคนเอา RSI 21 ตัวเนี้ยมาใช้ช่วยวัดพลังนะครับว่า Divergence ที่เราเห็นน่ะ มันจะ ขึ้นน้อยหรือ จะขึ้นมากนะ เขาก็จะใช้คอนเซปต์เอา RSI 21 มาช่วยวัดพลังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ฟังก็ ใช้ชูฮาริคอนเซปต์นะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องทฤษฎีที่เป๊ะๆก่อนเกี่ยวกับแนวคิดเขา แล้วก็ในมุมมองของผมเนี่ยถ้าเอามาใช้ในตลาดหุ้นไทยมันเป็นยังไง หรือว่าเอามาผนวกกับเครื่องมือที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นชูฮาริคอนเซปต์ก็คือยึดตามแบบแผนก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับประยุกต์ให้เหมาะกับตัวเองนะ แล้วหลังจากนั้นก็สร้างแนวทางของตัวเองได้ ถ้าเครื่องมือนี้มันไม่เหมาะกับท่าน สำหรับ episode 10 นี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอตอนอื่นๆนะครับ หรือว่าลองย้อนไปดู episode 1-9 ดูได้ ซึ่งคอนเซปต์ชูฮาริเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของ ศิลปะการต่อสู้นะครับ เรื่องของ การวาดเขียนตัวหนังสือ การชงชาศิลปะการแสดง หรือว่าแม้แต่ศิลปะการทำอาหารนะครับ โอเค ขอแนะนำตัวเองไวๆนะครับ ผมสุภาพงศ์ก็เป็น อาชีพหลักจริงๆ ก็คือเทรดเดอร์เนี่ยแหละครับ เทรดเลี้ยงชีพตัวเองเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นนักพัฒนาระบบเทรด พัฒนาระบบได้ก็เอามาใช้เทรดนะครับ ที่ชอบทำก็คือเป็นอาจารย์พิเศษมหาลัย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชนนะครับ ก็ไปบรรยายมา เยอะตามที่ท่านเห็น แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือว่าเวลา พัฒนาระบบเทรดได้แล้วมันเสถียรเนี่ยก็จะนำมาเขียนลงหนังสือ ก็ได้แก่หุ้นพลิกชีวิตสำนักพิมพ์ C1 หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์สำนักพิมพ์ C1 แล้วก็เล่มล่าสุด อันนี้จะเป็นจับจังหวะหุ้นยูเทิร์นนะครับ ก็ได้ Hall of Fame ปี 2024 นะครับ เกี่ยวกับหนังสือ Technical Analysis ที่ คนไทยเขียนครับ แล้วตอนนี้นะครับ ตอน episode 10 เนี่ย อยู่ตรงไหนของ Price Momentum Blueprint Price Momentum Blueprint เนี่ย ผมทำเป็นวิดีโอชุดใหญ่มานะครับ แล้วก็เข้าดูได้ฟรีหมดเลยนะ มันก็จะเป็นการบอกว่า เรียกว่าราคา ของหุ้นอะแรงที่เขาลงอะ มันมีลงจริง อย่างเช่นใน เฟสหนึ่งนี้ แล้วก็ลงแต่ว่า oscillator เริ่มขัดขืนอย่างเงี้ย ก็จะเป็น2 3 4 แบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าใครดูวิดีโอนี้จบก็จะเห็นเรื่องของการ ลงสุดของหุ้นว่าเป็นยังไงขึ้นสุดเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็จะเห็นวัฏจักร ทีนี้ ตอนที่10อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็คือพวก Channel จาก Divergence ตรงเนี้ย เราจะมาเน้นตรงนี้นะครับ เอาเป็นขาขึ้นแล้วกัน ไอ short หุ้นเนี่ยเรายังไม่คุยนะครับสำหรับการ short หุ้น แต่ที่จริงตัว Knoxville Divergence น่ะได้ทั้ง long ได้ทั้ง short นะ แต่เวลาที่มีจำกัด ให้วิดีโอไม่ยาวเกินไปนะครับ เราจะมา เอาแต่เฉพาะตรงนี้ที่เกิด Divergence แล้วก็ตวัดขึ้นไป แล้วก็ถ้าท่านจะดูเสริมเกี่ยวกับเรื่อง Divergence แบบ Hardcore เนี่ยก็ ลองดูหนังสือจับจังหวะหุ้น U-turn ได้ ก็คือมันมี Divergence ค่อนข้างหลากหลายในนี้นะครับ ทั้งเล่มเป็น Divergence แต่ว่าเป็น Divergence จากเครื่องมือต่างๆ การบรรยายครั้งนี้ก็คือเป็นตัวเสริมนะครับสำหรับคลาส ทั้งไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคลาส stream Trend and Sentiment Following ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ABL Trading Research หรือว่าถ้าท่านใดจะเข้าไปดู ตัวรีวิวอะไรก็ ในเนี้ย ABL Trading Research มันก็จะมีนะครับ เนื้อหาทุกอย่างเกี่ยวกับคลาสอยู่ นี่นะครับ เราเปิดมา 10 ปีแล้วครับ คนที่คิดเรื่องของการ ใช้ RSI 21 เสริมพลัง Divergence น่ะ ว่าเอ๊ะ Divergence ที่เราเห็นน่ะมันจะขึ้นน้อยหรือว่าขึ้นมากอ่ะ ท่านชื่อ Rob Booker นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quote ที่ท่าน เขียนไว้ว่าถ้าเทรดเดอร์คนอื่นสามารถทำได้ ฉันก็ จะอดทนนะครับ เนี่ยอดทนแบบถูกทางนะครับ อดทนแบบทำระบบเทรดก็ทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ life coach ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือ ถ้าใครติดตามผมอ่ะผมก็เป็นสไตล์ตัวเลขสไตล์สถิติอะไรอยู่แล้วนะครับ ประวัติของ Rob Brooker ก็คือว่าเป็นเทรดเดอร์เป็นคนพัฒนาระบบเทรดนี่แหละ แต่ว่าที่สนใจคือ เขา เป็นสาย counter trend นะครับ ก็คือใช้งาน Divergence เนี่ย แล้วก็รวมถึงการใช้ Algo Trade ด้วยนะครับ แต่เป็นสาย Divergence จ๋าเลย หนังสือ เดี๋ยวหนังสือของเขาเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ ตรงเนี้ยผมแนะนำ ถ้าท่านชอบใจตอนนี้นะครับ episode 10 อ่ะ ผมแนะนำให้ดูวิดีโอของ Price Momentum Blueprint อ่ะ ให้ดูทุกตอนที่เกี่ยวข้องกับ Divergence Analysis นะครับ น่าจะ 3-4 ตอนนี้แหละ ที่เขียนเกี่ยวกับ Divergence เพราะว่ามันมีทั้งregular นะครับ มี Double Divergence ด้วยนะ และรวมไปถึงอันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญมากๆก็คือการสร้าง Channel จาก Divergence นะครับ แล้วเราก็จะให้หุ้นน่ะ มันทะลุ Channel จาก ที่เราสร้าง Divergence นะ เนี่ยทะลุแล้วค่อย follow ดังนั้นเจอ Divergence น่ะไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เลยนะครับ บางทีไปเจอ อยู่แถวเนี้ยแล้วเข้าเลยท่านอาจจะเจอ Divergence ก็ได้นะ อาจจะลงมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าของผมนะครับที่ใช้ก็คือว่าถ้าเจอแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเจอ Divergence อย่าเพิ่งเข้านะครับ รอจนกว่าเขาจะทะลุอย่างเงี้ย ที่สำคัญคือมันต้องมีองค์ความรู้ด้านการสร้าง Channel ครับ เนี่ยท่านก็ไปติดตามดูได้นะครับ ถ้าหาวิดีโอไม่เจอก็ทักเข้ามาใน inbox นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้สำหรับเซตวิดีโอนี้ ก็เข้าดูฟรีได้ตั้งแต่ต้นจนจบ โอเค ของ Rob Brooker เนี่ย หนังสือที่เขาเขียนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสายเทรดไวอ่ะสาย Forex ที่ volatility สูงอ่ะ ก็ลองเข้าไปดูได้ ลองเอาหนังสือเราเนี้ยไป search ใน เว็บของห้องสมุดมารวยดูนะ ว่ามีไหมยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าสาย counter trend น่ะ ก็จะชื่อนี้นะครับ แล้วก็มี Currency Trader Handbook อะไรพวกเนี้ย ก็เป็นเขาเทรดสาย volatility สูง ดังนั้นเลยไม่แปลกใจอ่ะที่เขาจะไปหาพวก Divergence ในการเทรด มันก็จะล้อไปกับหนังสือ หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนนะครับ ก็สายเดียวกัน แล้วก็หนังสือที่เขาชอบก็มี Daniel Kahneman แล้วก็ Power of Habit นี่นะครับ Guide of Rational Living แต่วันนี้มาโฟกัสเรื่องของแนวคิดการเทรดของเขากัน หลักการเข้าออกนะครับ อันเนี้ยย้ำนะว่า เขาใช้ RSI 21 นะครับ ใช้ RSI 21 นี่นะครับ RSI 21 เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเราเจอ อ่ะราคาลงแบบนี้ ราคาลงแล้วเราตีเส้นอย่างเงี้ย ต้องเจอ Divergence ก่อนใช่ไหมครับ แบบเนี้ยอ่ะ ต้องเจอ Divergence MACD อย่างเงี้ย เขาก็จะเสริมไปไงครับว่าเฮ้ยไอตอนที่เจอ Divergence กับราคากับ MACD เนี่ย มันจะมีอีกอันนึงนะ ก็คือ RSI 21 นั่นเอง แบบเนี้ยว่า RSI 21 อ่ะ ตอนนั้นอ่ะโหมันจะเจ๋งมากถ้า RSI 21 อ่ะ มันไปเรียกว่าละเมียดละไมกับ เส้น Oversold ก็คือเส้น 30 นั่นเอง เนี่ยตรงนี้ ลงมาเนี่ย เปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งก็คือ ที่ MACD อ่ะ ก็เจอ Divergence แต่ว่า RSI มันไม่ Oversold อย่างเงี้ย ก็เขาก็ไม่ เรียกว่าให้น้ำหนักน้อยกว่าแล้วกัน ให้น้ำหนักน้อยกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ย อันนี้เป็น MACD ราคา low แล้วก็ทำ lower low ใช่ไหมครับ อันนี้ทำ low MACD ทำ low แล้วก็ทำ higher low แต่ RSI อ่ะ ผมย้ำนะ 21 นะครับ อันนี้ 21 นะ ไม่ใช่ 14 นะครับ ไม่ใช่ RSI มาตรฐานนะ ของตัว Knoxville Divergence เขาจะใช้ตัว RSI 21 เป็นตัวบอกว่า ตอนที่เจอ Divergence เนี่ย ระหว่างราคากับ MACD เนี่ย RSI 21 ทรงเขาเป็นยังไง ยิ่งไปละเมียดละไมต่ำกว่า 30 ได้ยิ่งดีนะครับ ยิ่งดี ประมาณนี้ เดี๋ยวมีให้ดูนะครับ อันเนี้ยเขียนละเอียดเอาแบบง่ายสุดนะ ก็คือหา Divergence จาก ราคากับ MACD นี่นะ แล้วก็ดูว่าใช้พลัง RSI 27 21 21 เนี่ย ในการวัดพลัง แบบนี้ อันนี้ราคาทำ low ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ low low อันนี้ก็ทำ low low ต่อ แต่ว่าอันเนี้ยทำ high แล้วก็ทำขอโทษครับทำ low นะทำ low แล้วก็ high low ทีเนี้ยตาเราเหลือบมาดูซิว่าอุ้ยพลังที่เห็นเนี่ยเป็นยังไง ก็คือย้ำอีกทีนะครับว่าต้องเป็น RSI 21 นะครับ 21 นี่ RSI 21 ถ้าเมื่อไหร่แบบตอนที่มันเกิด Divergence ตรงเนี้ย อันเนี้ยราคา อันเนี้ย MACD แล้ว RSI อ่ะมันลงไปละเมียดละไมใต้ 30 อ่ะ แสดงว่ามันเหมือนหนังกระติกที่มีแรงดีดสุดๆอ่ะ ถ้ามันขึ้นอ่ะโอกาสขึ้นมันจะเยอะ อันนี้เป็นแนวคิดเขา ท่านก็ลองเอาไปทดสอบ ลองเอาไปดูตัวอย่างอะไรเยอะๆดูว่ามันเหมาะกับระบบเทรดท่านไหม ย้ำอีกทีนะครับว่าเขาใช้ RSI 21 นี่นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เห็นตรงเนี้ยก็เหมือนหนังกระติกที่แบบมันดึงสุดๆเลยนะ แล้วไม่ใช่ RSI 14 ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะ โอ้โห ถ้าเมื่อไหร่ โอ้โห นี่มันระดับ 21 ก็คือ แล้วมันหลุด 30 จุ่มลงมา ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ต่อมาก็ล่าสุดเนี่ยเซตอย่างเงี้ย อันนี้ก็เจอ Divergence นี่นะครับ ราคาลง แต่ MACD ไม่ลง ราคาจุ่มก้นลง แต่ MACD ไม่ได้จุ่มก้นลง ยกก้นขึ้นอย่างเงี้ย ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าตัว bullish divergence อยู่แล้ว แต่ว่ามาดูพลังตัว RSI 21 ก็คือมันจุ่มอยู่ทีนึงอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ A นะครับ มาดู B ตรงเนี้ย อันเนี้ยเกิด Double Divergence เห็นไหมครับ อันนี้ลงมา แล้วก็ราคาลง RSI งัดขึ้น ราคาลง RSI งัดขึ้น อันนี้เกิดสิ่งที่เรียกว่าตัว Double Divergence แล้วพอตาเรามาดูตัว RSI 14 ขอโทษครับ RSI 21 ของเขาอะอ๋อ มันมาละเมียดละไมต่ำกว่าค่า 30 นี่หว่า ดังนั้นหนังกระติกอันเนี้ยมันดีดขึ้นแรงไง เนี่ย ท่านก็ลองเปรียบเทียบ A กับ B ดูนะ สำหรับตัว Knoxville Divergence Knoxville คืออะไรเป็นเมืองของเขาครับ เมืองของคนที่เขาคิด ที่เขาอยู่ อันนี้ก็เกิด Double Divergence นะครับ ราคาลงแล้วก็ MACD ขึ้น ราคาลง MACD ขึ้นเนี่ยสวนทางกัน แล้วก็ ตัว RSI 21 นะครับ RSI 21 ก็ มาจุ่มละเมียดละไมต่ำกว่าเส้น 30 นี่นะ RSI 21 อย่างเงี้ยมันเลยดีดขึ้นมา อันนี้ก็ เนี่ยเจอนิดๆหน่อยๆเนี่ย ราคาลง MACD งัดขึ้น อย่าลืมนะครับ แล้วก็ทำเป็นพวกเส้นขนานใช่ไหมครับ พวกเนี้ย ผมย้ำอีกทีว่าเส้นขนานลองกลับไปดูวิดีโอย้อนๆดูนะครับ ก็จะเห็นอยู่ แล้วก็ตัวเนี้ย ไอเนี้ยแรงทำไมแรง เพราะว่าระหว่างเนี้ย โอ้โห RSI 21 อ่ะ มันจุ่มข้างล่างเลย เห็นไหมครับ มันจุ่มค่า 30 อันนี้คือเรื่องใหญ่นะ อันนี้เป็นแบบการง้างหนังกระติกอย่างรุนแรง ง้างรุนแรง แม้แต่วิดีโอตอนนี้ก็ไม่ได้เขียนในหนังสือ จับจังหวะหุ้นยูเทิร์นนะครับ ก็ถือเป็นตอนพิเศษที่เสริม ตัวหนังสือเข้าไปนะครับ แต่เนื้อหาในนั้นถ้าท่านใดเคยอ่านก็จะเห็นว่ามันค่อนข้าง hardcore สำหรับตัว Divergence Analysis อยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบทที่น่าสนใจนะสำหรับ Knoxville Divergence ก็คือการเอา RSI อ่ะ 21 มาช่วยวัดพลัง Divergence ว่ามันจะมีโอกาสขึ้น น้อยหรือว่ามีโอกาสขึ้นมาก จุดออก <coughs> ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นตัว price pattern ต่างๆนะครับสำหรับตัว จุดออกท่านก็ลองไปตามดูได้นะ ว่ามันเป็นยังไงแต่ส่วนมากก็ ถ้าผมนะครับผมอ่ะก็ใช้ตัว run trend เข้าไปอ่ะ ว่ามันทะลุมาแบบนี้แล้วก็ตัวเส้นค่าเฉลี่ยอะไรยังไง มัน run ขึ้นไปแบบเนี้ย ถ้ามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาก็ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกมีตอนก่อนนะครับที่เป็นเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยที่เวลามันทะลุตูมขึ้นมาแล้วก็ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยอะไรก็ลองไปดูได้ เคล็ดลับสำคัญนะครับ อันเนี้ยแม้แต่ คนคิด Knoxville Divergence เขาก็บอกนะ เห็นไหมว่าใช้กับเส้นแนวรับแนวต้าน แล้วก็ Trend Indicator อื่น แม้แต่คนคิดนี้เขาก็บอกนะครับว่า เจอ Divergence น่ะ อย่าเพิ่งเข้านะครับ อย่าเพิ่งเข้าระวังจะเจอ Divergence ไงมันลงต่อ มันมีปรากฏการณ์นี้จริงๆก็คือ ราคาลงเรื่อยๆ แล้วก็ Indicator Oscillator ยกก้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนก็เจ็บร้องไห้กันว่า เอ้า ฉันเจอ Divergence แล้วมันทำไมไม่ขึ้นอะไรเงี้ย เลยย้ำแล้วย้ำอีกว่า ส่วนตัวผมอะใช้พวก Channel มาช่วยจะดีก็คือถ้าราคาไม่ break Channel ก็ ไม่ทะลุ Channel ขึ้นไปก็ไม่เข้าหนีนะครับ เนี่ยเขาก็ย้ำนะครับว่าใช้กับ indicator อื่นด้วย ใช้กับเทรนด์ด้วยพวกนี้ แล้วก็ปรับ time frame นะครับ ที่เราใช้ก็เป็น time frame day แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้กับหุ้นที่ปริมาณการซื้อขายมีสภาพคล่องสูง แล้วก็ช่วงที่เขาถนัดก็จะเป็นช่วง sideway ที่มันเนี่ยหุ้นขึ้นมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยขึ้นไปจนสุดแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็ลง แบบเนี้ยเขาได้ทั้ง long ทั้ง short แล้วโดยระยะยาวอ่ะ มันก็จะเป็น sideway อย่างเงี้ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไป ตอนนี้เขาเน้นกำไรน้อยแต่บ่อย เพราะว่ามันไม่ใช่แบบ trend following จ๋า มันเป็น counter trend ไงครับ ซึ่งไม่แปลกนะครับ เขาจะเทรดถี่หน่อย แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ใดๆทั้งนั้น เข้าใจผิด การเข้าใจผิดแล้วข้อควรระวังนะครับ Divergence กับตัวเสมอไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้เตือนหลายครั้งละ ระวังเจอ Divergence สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับ ท่านต้องลาก Channel ให้ได้นะ แล้วทะลุ Channel ค่อยเข้า อันนี้สำคัญมาก เข้าเร็วเกินไป อันนี้ก็เจอ Divergence แน่นอนเนี่ย ไปเข้าตรงเนี้ย ไม่รอมันทะลุอย่างเงี้ย แล้วก็ในกราฟสั้นก็ไป overtrade เยอะ อันนี้เสี่ยงนะ กราฟสั้น แล้วก็เข้าใจผิดว่าไม่ต้องตัดขาดทุน อันนี้ผิดมหันต์เลยนะครับ ว่ายังไงก็ต้องตัดขาดทุนนะ วาง Divergence ผิดตำแหน่ง อันนี้ผมมองว่ามัน อยากวางอะไรก็วางอ่ะ ไม่ใช่อ่ะครับ มันควรจะทำเป็นเส้นขนาน แล้วการที่เราทำเป็นเส้นขนานแล้วองศาเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยาหมู่อะครับ คนที่ใช้เครื่องมืออ่ะเขาก็ใช้เหมือนเราอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นแนวต่างๆเหมือนกันไง ตอนนั้นถ้าถึงจุดเนี้ยมันก็จะช่วยกันซื้ออะครับ โดยที่ไม่ได้นัดหมายจะปั่นหุ้นจะอะไรนะ แค่จิตวิทยาหมู่ใช้ระบบเดียวกัน แล้วก็ ความเข้าใจผิดข้อควรระวังก็คือไม่มีแผน exit stop ไม่มีแผนฉุกเฉินนะครับไม่ได้นะ ไม่ได้ ก็ยังไงก็ฝาก คลาสนะครับ เป็นคลาสมือใหม่ก็มี หรือว่าคลาส stream ตรงนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ abltradingresearch.com นะครับ หรือว่าทักเข้ามาที่ Facebook เพจนี้ก็ได้นะครับ เข้าไปใน ABL Trading Research ก็ จะมีตัวอย่างของคลาส มีรีวิว มีเนื้อหาของคลาสนะครับ ยังไงลองเข้าไปดูกันได้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สรุปอีกทีนะ ก็คือมันเป็นเรื่องของ การใช้ ราคา ใช้ MACD แบบนี้นะครับ หา Divergence ใช่ไหมครับ หา Divergence แล้วก็ จะมาวัดพลังกันเนี่ยแหละ โดยการใช้ RSI 21 นะ RSI 21 นี่นะครับ มันก็จะพอบอกได้ว่า เฮ้ย ตัว bullish divergence ที่เราเห็นนะ มีพลังยังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกัน ตอนหน้านะครับ ยังไงพบกันตอนหน้า ตอนที่ 11 ขอบคุณครับ